สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเจ้า Benefactor Vorschlaghammer นะครับรถที่ถูกนำเข้ามาในสัปดาห์นี้นั่นเองนะเพื่อนๆอ่าเป็นรถในคันสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับสัปอ่าสำหรับ ดี แอล ซี นี้นะเพื่อนๆนะ อืมต้องรอ ดี แอล ซี หน้าเลยนะครับ ถ้าเราอยากได้คันใหม่ก็ต้องรอ ดี แอล ซี หน้านะครับ ใน ดี แอล ซี นี้คันนี้คือคันสุดท้ายแล้วนั่นเองนะเพื่อนๆ ดูเหมือนว่ารถคันนี้นะครับผมจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Mercedes-Benz ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับ โดยเฉพาะรุ่น Hammer นะ ที่ดัดแปลงโดย เอ เอ็ม จี นะครับ แต่ยังคงรักษาลักษณะกระจังหน้านะครับ โครเมียมของรุ่น ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ดั้งเดิมไว้นะฮะ องค์ประกอบการออกแบบนะครับผม เช่นไฟหน้า โปรไฟล์ ด้านล่างและสเกิร์ตข้างนะครับ ดูเหมือนว่าจะยืมมาจาก ดับเบิลยู สองศูนย์หนึ่ง ร้อยเก้าสิบ อี สองจุดศูนย์ ไอ Spotlight นั่นเองนะเพื่อนๆ ในขณะที่บังโคลนที่กว้างขึ้นนะครับ คล้ายกับ Mercedes-Benz สามร้อย ซี อี นั่นเองนะเพื่อน ซี หนึ่งสองสี่ สามจุดสี่ เอ เอ็ม จี นะครับ ไฟหน้านะครับผมได้แรงบันดาลใจมาจาก Mercedes-Benz ดับเบิลยู หนึ่งสองหก นะครับ ที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกานั่นเองนะฮะ และไฟท้ายนะครับ ดูเหมือนจะเป็นรุ่นกระจกเงาของไฟ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับ แต่มีเค้าโครงคล้ายกับ Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ที่ปรับโฉมใหม่นั่นเองนะฮะ อันนี้คือสภาพภายในของเขานั่นเองนะเพื่อนๆนะ นี่ครับผมเครื่องก็จะเป็นแบบแบบนี้เลยนะครับอ้าวผมลืมแบบใส่แว่นอยู่นะฮะ เดี๋ยวซูมกล้องให้ดูนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ทำมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ว่าไอ้ตรงรายละเอียดตรงนี้มันเหมือนออกแนวดินน้ำมันมากไปหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ตามสไตล์ จี ที เอ อยู่แล้วนะครับ ก็ขอแค่เราขอแค่ภายนอกเหมือนผมก็โอเคแล้วนะครับผม ถ้าเขาขับดีด้วยก็ถือว่าดีไปนะครับ ล้อสวยมากเลยนะครับ เป็นล้อที่ไม่มีแต่งในเกมนะครับ คอนโซลภายในนะครับผมไม่ได้ดูใหม่อะไรนะครับ เบาะค่อนข้างจะแบบตรงรุ่นเลยหรือเปล่า เบาะสวยดีนะครับ น่าจะเหมือนของจริงมากๆนะ คันนี้สำหรับผมนะคือสวยมากนะครับ เห็นแบบตอนที่เอามาขับเล่นครั้งแรกเนี่ย อันเนี้ยตอนเนี้ยอันนี้ผมไม่แต่งนะครับ เอามาขับเนี่ยก่อนที่จะมาตรงเนี้ย คือมันรู้สึกว่ามันสวยอะนะครับ ผมว่ามันสวยมากเลยนะเพื่อนนะ เออ แต่ว่าแล้วก็เหมือนของจริงด้วยนะครับ ผมค่อนข้างชอบเลย ถ้าตรงเนี้ยมันมีแง่งแล้วเป็น Mercedes-Benz ขึ้นมานี่กูจะเท่มากเลย มันดูคลาสสิกดีนะสำหรับผมนะ เออ โอเคไป เดี๋ยวเราลอง test กันนะครับผมในเวอร์ชันเดิมๆกันนะครับ อุ้ย รอบถือว่าเอาเรื่องนะครับผม คันนี้คือคลาสซีดานนะครับ จริงๆผิดคาดของผมอยู่นิดหน่อยนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะมาในคราบของแบบเออระดับสปอร์ตอะไรแบบนี้นะครับ เห็นว่ามันดูซิ่งๆนะครับ แต่ว่าคลาสซีดานก็ถือว่าไม่แย่นะครับ เพราะว่าคลาสซีดานก็ไม่ได้เข้าใหม่มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ปกติรถที่เข้ามาใหม่เพื่อนๆสังเกตว่าจะเป็นคลาสสปอร์ตซะเป็นส่วนใหญ่นะ แต่นี่ก็เป็นคลาสซีดานครับ ก็โอเคนะเพื่อนๆ เออ แล้วก็เออเจ้า Benefactor เนี่ยก็ไม่ได้อัพรถมาสักพักแล้วนะครับ ผมอยากให้อัพปากานี่นะ ขอขอปากานี่นะครับ รอบหน้าขอปากานี่นะ <laughs> โอเคฮะก็ถือว่าโอเคนะคันนี้นะครับผมซีดานนะก็เท่นะครับใครที่ผมว่าหลายๆคนที่ เก้าสิบ แล้วกัน เก้าสิบ แปดสิบ อะไรพวกนี้หรือยุค สองพัน เนี่ยผมคิดว่าน่าจะชอบกันเยอะนะครับสำหรับคันนี้นะเออไม่รู้ว่าใครเคยเล่นเกมแข่งรถมั่งนะคันนี้นี่น่าจะฮิตเลยนะครับในเกมแข่งรถนะครับคันนี้ก็น่าจะขายดีนะครับสำหรับ ดี แอล ซี นี้สำหรับใน จี ที เอ V Online นะครับน่าจะขายดีเลยแหละนะ ว่ารูปทรงเขาเนี่ยสวยจริงๆนะครับอันนี้ก็ไม่อวยเลยเพราะว่าผมไม่ได้เป็นสาวกของเบนซ์นะครับแต่ว่าคันนี้คือมันสวยจริงนะครับเราก็ต้องชมนะ อุ้ยขับดีด้วยนะ เฮ้ยแต่มันมีอาการแบบดื้อดื้อนิดๆนะครับดื้อมือนิดๆนะมันไม่ได้แบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับผมค่อนข้างจะชอบนะครับไอ้แบบนี้นะเพราะว่ามันไม่ได้แบบเลี้ยวเลี้ยวเหมือน เอฟ วัน นะเพื่อนๆผมไม่ค่อยชอบรถที่มันเลี้ยวเหมือน เอฟ วัน แบบมันหนึบถนนจริงผมไม่เถียงนะครับแต่ว่าเออผมชอบแบบรถที่มันเก็บ character แบบนี้ซะมากกว่านะครับในความรู้สึกของผมนะผมชอบแบบนี้นะครับผมเออ มันไอ้พวกนั้นมันดูเหมือนจรวดอะเพื่อนๆมันดูแบบพุ่งเออมันดูแบบ หูปื๊ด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 ออกโค้งนี่คือแบบกดคันเร่งนี่แทบจะโอ้โหบินนะฮะไอ้พวกนี้คือแบบเอ้ยมันดูอะมีอาการเสียท้ายนิดหน่อยนะครับสวยนะครับผมว่าโอเคเลยนะฮะสำหรับส่วนตัวนะครับอันนี้คือยังไม่ได้แต่งนะครับอันนี้เดิมๆนะครับผมให้ไปที่สิบเต็มสิบนะครับสำหรับผมนะฮะอันนี้ไม่ใช่สาวกเบนซ์นะแต่ให้สิบเต็มสิบเลยโอ้โหบางคนนี่แบบอุ้ยพี่มันรถเก่านะโอ้โหพี่ให้สิบเต็มสิบได้ยังไงอะไรอย่างงี้นะคือมันแล้วแต่ความชอบจริงๆครับน้องๆเออเพื่อนๆครับโอ้โหบางบางคนเขาก็ไม่ได้มีความคิดแบบเดียวกับเรานะเออถ้าใครให้คะแนนเท่าไหร่ก็สามารถพิมพ์ตอบบอกกันได้นะครับอันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะครับผมไปเดี๋ยวผมพาไปแต่งกันดีกว่าอันนี้อันไอเอาเอาแค่เรื่องความเร็วก่อนผมว่ากลางๆนะครับไม่ไม่ถึงขั้นแย่นะแต่ไม่ได้ดีนะครับไม่ได้แบบปื๊ดแบบหูพุ่งเลยก็เข้าใจนะครับเพราะว่าเขาเป็นคลาสซีดานจะให้เขาพุ่งแบบซุปเปอร์คาร์หรือสปอร์ตมันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ทำได้ดีแล้วนะครับแค่ประมาณนี้นะผมว่าเขาทำได้ดีแล้วนะครับเอออ่ะเดี๋ยวเราไปแต่งกันดีกว่าครับผมไปครับ let's go Benefactor Vorschlaghammer นะครับคลาสซีดานนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะเอามาแต่งใน แอล เอส Car Meet นั่นเองนะเพื่อนๆเนื่องจากอะไรนะครับคันนี้นะครับไม่ได้อัพมาแค่ขับธรรมดาเท่านั้นนะครับคันนี้ยังเป็นรถคันใหม่ของเจ้า drift ด้วยนั่นเองนะเพื่อนๆสามารถเอามาจูน drift ได้นะครับผมในการเสีย สองแสนนั่นเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ผมจะไม่จูน drift นะครับของแต่งมีทั้งหมด ยี่สิบหก ชิ้นนั่นเองนะครับผมอันแรกนะครับผมก็เป็นบังโคลนก่อนเลยนะฮะอุ้ยอันนี้ดูแบบเป็น wide body ขึ้นมาเลยเพื่อนๆเฮ้ยอันนี้ดูเป็น wide body นะผมใส่เลยนะครับถ้าเป็นในท่านท่านเป็นใน จี ที เอ เนี่ยอะไรที่เป็น wide body นี่ผมใส่ยับเลยนะเพราะว่าในชีวิตจริงเราแทบจะไม่ค่อยได้เห็นเลยนะฮะ เออเบรกนะครับใส่เต็มนะครับ bumper นะครับอุ้ยมีแบบนี้ด้วยเพื่อนๆดูดิหูโคตรเท่ครับแบบป้ายทะเบียนแบบเป็นของเขาเลยนะครับผมว่าสวยนะแบบนี้นะน่าจะทำแบบอย่างนี้กับทุกคันนะผม <laughs> ได้ทำอย่างนี้กันทุกคันจะเท่มากเลยนะครับ ก็เอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะเพื่อนให้ไปดูออกแนวซิ่งนิดนึงสำหรับผมนะ ข้างหลังนะฮะก็โอ้ยออกแนวรถ drift เลยนะครับใครที่เป็นสาย drift ก็อยากแต่งก็อันนี้คือแล้วแต่เลยนะฮะผมจะไม่แต่งนะครับผมว่าเดิมๆมันดูดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ engine นะครับผมใส่ไปที่เลเวลสี่นะครับแล้วก็ท่อนะครับอุ้ยก็ค่อนข้างมีหลากหลายอยู่นะแต่ว่าอ่ะอ่ะเมื่อกี้อะไรวะนะเฮ้ยท่อทองเพื่อนๆโอ้โหโคตรเท่ท่อทองนะครับเหมือนโคตรรวยอะไรอย่างงี้ ใส่ท่อทองแล้วกันนะเพื่อนนะดูฉีกดีไม่ค่อยมีคันไหนนะครับใส่ท่อทองแล้วกันนะ กระจังหน้านะอุ้ยกระจังหน้าทองเพื่อนๆโอ้โหคันนี้คือแบบรถทองเคลื่อนที่ป่ะครับนี่ ไม่เอานะเพื่อนๆไม่เอานะเดี๋ยวค่อยไปทำไอ้นี่ต่างหากนะแบบว่าทองทั้งคันอะไรอย่างงี้นะ เออ ใส่เป็นแบบสีดำแล้วกันนะครับผมว่าเบนซ์มันเข้ากับสีดำอะไรอย่างงี้นะ หรือเปล่าแล้วแต่คนอุ้ยโห เพิ่งเห็นว่าไฟมีทั้งหมดสิบห้าชิ้นนะครับแต่งได้เยอะมากแต่งแบบเป็นหลายแนวมากเพื่อนๆดูดิอันเนี้ยพอเรามองตรงเนี้ยอันนี้อันนี้อันนี้แบบเราตัดข้างๆเมื่อกี้ทิ้งไปเลยนะอันเนี้ยเหมือนโรลส์รอยเลยเพื่อนๆไม่รู้ผมคิดไปเองป่ะนะผมว่าโคตรเหมือนอะ <laughs> เหมือนโรลส์รอยเลยอะเอ้ย อุ้ยผมว่ามาดูซิ่งดิอะ นี่โคตรเท่ครับ เฮ้ยอันนี้ละกันนะครับผมแบบเหมือนตัวอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะ บูทนะครับมีไม่เยอะนะครับนี่นี่นี่ไอ้ที่ผมบอกนี่ผมบอกว่ามันสมควรมีนะนี่เป็นไงอ๋อแต่อันนี้เป็น Benefactor นะไม่ใช่ Mercedes-Benz นะครับไอ้ตรงของแต่งตรงนี้นะผมว่าสวยมากเลยนะครับของแต่งโอ้ ใส่เทอร์โบสองลูกเลยเหรอ วี แปด นะครับผม twin turbo นะครับ อุ้ยแต่มันโคตรซิ่งเลยนะฮะ โอ้เฮ้ยของแต่งเขาใช้ได้นะของแต่งเขาดีเลยนะครับมีตรงนี้ด้วยนะหรือว่าถ้าใครแบบดูดูเหมือนแบบเอ้ยมาดูเก่าเหมือนรถเก่าอะไรเงี้ยก็เอาเอาเอ่ออย่าไปใส่นะครับแต่อันนี้มันจะเงื้องขึ้นมาเหมือนแบบโรลส์รอยอ่ะ <laughs> อันนี้มันจะแบบเป็นตรงตรงอย่างนี้นะเออคือว่าสวยดีอ่ะผมว่าสวยมากนะครับจริงๆอยากแต่งแบบนี้นะแบบว่ามันดูดุดันดีนะมันดูแนวซิ่งนะ แต่งเป็น วี แปด Twin Turbo แล้วกันนะครับเออ เดี๋ยวค่อยไปแต่งซ้ำนะผมว่าคันนี้เนี่ยโอ้โหได้แต่งซ้ำแน่นอนผมว่ามันโอ้แต่งมันสวยดีนะครับก็เราจะมาเลือกไฟกันใน แอล เอส นะครับก็สามารถแต่งสีไฟได้นี่นะผมจะแต่งให้มันกลับไปย้อนยุคนิดนึงนะครับจะแต่งแบบแบบโกอย่างนี้นะนี่นะเป็นสีแบบแนวแบบเก่าๆหน่อยนะเพื่อนๆนี่นีออนเราไม่ใส่แล้วกันนะครับไม่ใส่แล้วกันนะนี่แล้วแต่คนชอบเลยนะครับข้างหลังนะครับสามารถปิดอย่างนี้ได้นะเพื่อนนะ อันนี้ผมก็จะไม่ใส่นะครับไอไอ ตอนไอ้ลูปข้างหลังเนี่ย เราก็ใส่เป็นป้ายทะเบียนแดงไปเลยนะครับแล้วก็ใส่เป็นชื่อของผมเองนะครับแล้วก็สีนะครับตอนแรกก็จะใส่สีคูนะสีคูมันดูแสบตาไปนะครับผมจะใส่เป็นสีของไอ้นี่แล้วกันนะ เอ่อสีดำนะครับนี่นี่ประมาณสีดำดีกว่านะเราไม่ได้แต่งใน Auto Shop นะครับใส่ไอ้สีเงินเงินไม่ได้นะตอนแรกอยากจะแต่งสีเงินนะ เอาเป็นสีประมาณนี้แล้วกันนะดูดิเทาดำอ่ะเพราะมันดูหล่อดีอ่ะ เป็นประมาณเทาดำแล้วกันนะครับ นี่ประมาณนี้ ว่าสวยผมว่าสีมันสวยดีนะครับโอเคลายคู่ไม่ใส่นะครับ แล้วก็สเกิร์ตโอ้โหโคตรเข้ากันเลยนะฮะ โคตรซิ่งอะเพื่อนๆอุ้ยคันนี้มันโคตรสวยเลยนะครับ แต่งเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผมเป็นแท็กนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลิ้นหน้านะครับลิ้นหน้าอย่างทองอ่ะเพื่อนๆโอ้โห โคตรเท่ไปเลยครับ จริงๆเดิมๆก็ได้นะแต่ว่าผมแต่งแล้วกันนะครับไหนๆก็มีให้แต่งก็แต่งแม่งเลยนะครับ อ่ะฮะเมื่อกี้อะไรอ่ะ เพื่อนๆดูเพื่อนๆดูไอ้นี่ดิไอ้สปอยเลอร์อ่ะ <laughs> อันแค่นี้ดูดีเพิ่มค่า traction ด้วยนะครับโอ้โหรั่วเลยนะโอ้อะไรครับนี่ อุ้ย เท่นะครับ เฮ้ยอย่างสวยอะครับคันนี้แต่งได้เยอะนะแต่งได้หลากหลายมากนะครับนี่แล้วแต่คนชอบเลยนะผมใส่เป็นอันนี้นะ อาร์ เอส Wing นะมันดูใหญ่มากเลยนะครับ นี่เป็นโอ้โหสองท็อปอย่างนี้เลยเหรอพี่โอ้โห มันมาดูแบบโหดยังอะเหมือนแบบใส่เกาะได้เลยเนี่ย นะโอเคแต่ง suspension นะครับอุ้ย low ต่ำมากนะครับ low ต่ำมากนะอันนี้ไม่ได้กด drift นะครับ low ต่ำมาก โอเคเกียร์ใส่นะครับเทอร์โบใส่ครับแล้วก็ล้อนะฮะจริงๆอยากเราไม่ได้ล้อเดิมนะเนี่ย ลองดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูล้ออื่นก่อนนะเพื่อนๆโอ้ล้อ บี บี เอส ก็สวยซะด้วย โอ้โหมันสวยนะเนี่ยมันมันสวยมันแต่งแล้วขึ้นมากเลยแต่งล้ออะไรก็เท่นะครับ โอ้โหแต่งเป็นล้อนี้แล้วกัน Deflex นะครับผมของ Street นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นสีดำนะครับ แล้วก็หน้ายางเราไม่ใส่นะครับแล้วก็ใส่ Bulletproof นะครับยางกันกระสุนนั่นเองนะแล้วก็ควันนะครับผมใส่เป็นสีดำนะครับ Windows นะฮะโอ้ยพอเป็นสีดำโคตรเท่เลยอะแต่ว่าเราไม่เอาเราใส่เป็นประมาณ light smoke แล้วกันนะครับหมดแล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับใครอยากแต่งตามก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวราคาของแต่งที่ผมใส่เข้าไปประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ดูด้วยนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกันโอเคครับผมตอนนี้ผมได้ออกมาจาก แอล เอส คามิเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อุ้ยรอบมาดีขึ้นนะครับแล้วดูดิท่อมันเด่นอยู่อันเดียวท่อทองแล้วเนี่ยถ้าแต่งแบบสีทองจะเป็นไงวะเนี่ยคันนี้โคตรแบบว่าตลกเลยนะแต่ว่ามันมันเท่นะมันดูฉีกดีอะ อุ้ยแต่คันนี้มันดูเลี้ยวแปลกๆนะครับก็จริงๆนะแบบที่ผมบอกเลยนะครับ แต่รู้สึกว่ามันผมก็น่าชอบอะนะครับ เออเฮ้ยเขาน่าชอบเลยนะครับมันดูเป็นอะไรที่โอเคอ่ะเอ้ยคันนี้ดีคันนี้ดีผมแนะนำนะคันนี้ไม่ได้ขับยากนะเพื่อนๆผมบอกก่อนนะคันนี้มันไม่ได้สไลด์ขนาดนั้นนะครับขับดีมากนะอันนี้ผมพยายามขับมันให้มันสะบัดสะบัดสะบัดนะครับเพื่อดูว่ารถมันเกาะถนนแล้วก็อะไรมากแค่ไหนนะครับถือว่าเขาขับได้ดีมากนะครับถ้าคันนี้เอาไป drift นะครับน่าจะทำได้ดีด้วยนะครับก็น่าจะลองไปจูน drift สักทีนะเพื่อนๆนะ อ่าลองลองทางตรงกันดูนะครับเดี๋ยวมาดูทางไมล์ในกันดูรอบที่ขึ้นนะครับ รอบปลายหน่อยรอบขึ้นเริ่มขึ้นช้าหน่อยแล้วนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าเขาโอเคมากๆนะครับหลังจากที่ผมเอาไปแต่งนะครับแล้วก็ออกมานะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ผมให้ที่สิบเต็มสิบแล้วกันนะครับเพราะว่าของแต่งแล้วก็ตัวรถเนี่ยมันสวยมากๆนะครับผมก็เลยให้สิบเต็มสิบเลยนะครับบางคนไม่ชื่นชอบก็ขออภัยจริงๆนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับปกติเนี่ยผมคิดว่าคันนี้จะเป็นแบบตอนมาเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นคลาสสปอร์ตแล้วความแรงเนี่ยน่าจะเทียบเท่ากับ อี สามสิบ นะครับหรือ Sentinel Classic ตัว Wide Body นั่นเองนะครับแล้วก็การอัพ Wide Body อย่างเงี้ยผมนึกว่ามันต้องแบบมันจะมาในคราบเบนนี่ด้วยนะตอนแรกผมคิดว่าจะมาในคราบเบนนี่นะครับแต่คันนี้มาขายที่ร้านของเจ้าซอลเทิร์นนั่นเองนะครับร้านสีเหลืองนะครับก็ไปจัดกันได้เลยนะครับผมในราคาร้านกลางๆนะครับก็ถือว่าคันนี้โอเคเลยทีเดียวสำหรับคลาสซีดานนะครับถ้าใครที่เน้นทาง performance แบบเน้นทำอ่าเน้นภารกิจอะไรเงี้ยก็มันก็ไม่มันก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับก็แนะนำให้ไปเล่นรถที่มันตรงสายดีกว่าพวกคุรุมะหรือดูโอเดสหรือว่าอินเซอร์เจอะไรอะไรของเพื่อนๆดีกว่านะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเอาขับ feeling ขับสนุกนะครับถ้าถามว่าซื้อมาคุ้มไหมผมสำหรับผมนะคือคุ้มมากๆนะครับเพราะว่า ร้านกลางๆแต่ผมได้ขับรถแล้วก็แต่งรถที่มันแต่งได้หลากหลายด้วยนะครับเออแบบคือเปลี่ยนบางอย่างนะคือเหมือนมันเป็นคนละคันเลยพอมันเราเปลี่ยนบางอย่างเมื่อกี้ผมขับธรรมดานะครับกับตอนเนี้ยผมแต่งเนี่ย มันเหมือนขับคนละคันเลยนะครับมันเหมือนแบบอุ้ยมันเป็นอีก feeling หนึ่งเลยนะครับถือว่าแจ่มมากๆนะครับถ้าเราเอาไป drift อีกแต่งเป็น drift อีกน่าจะเป็นอีก feeling หนึ่งนะครับ คันนี้ถือว่ามันนะครับขับมันจริงๆนะครับความเร็วนะครับผมก็ตรงๆเลยคือกลางๆนะครับแต่ถ้าสำหรับคลาสซีดานถือว่าคันนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับไปทางแบบค่อนข้างดีนะครับผมแต่ว่าการควบคุมนะครับผมก็ให้ไปทางค่อนข้างดีนะครับไม่ได้แย่นะครับแต่ว่ามันมีลักษณะแปลกๆในการเลี้ยวนะครับผมว่ามันเหมาะแบบ มันเหมาะกับการเอาเฮ้ย พี่เขาอยู่ๆก็ตัดหน้า นั่นแหละฮะคือแบบโดยเด่นๆแล้วเหมือนแบบน่าเอาไป drift นะครับสำหรับคันนี้นะถ้ามาขับธรรมดาถามว่าขับได้ไหมจริงๆขับได้ครับเอาไปขับแบบบนเขาเล่นๆอะไรอย่างนี้นะเล่นกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยผมว่าสนุกคันนี้สนุกแน่นอนนะครับ ก็อยากเอามาลอง test กับซีดานคันอื่นๆนะเพื่อนๆนะแต่ว่าเออตอนนี้ก็คนไม่พร้อมนะครับเออไม่ <laughs> คนไม่พร้อมนะครับก็อย่างตอนนี้ยัง test ให้ดูไม่ได้นะครับว่ามันเร็วหรืออะไรยังไงประมาณไหนมันเทียบกับคันไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับก็โดยรวมๆถือว่าโอเคนะครับคุ้มค่าสำหรับผมนะครับเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์กันมาว่าโอเคสำหรับเพื่อนๆไหมก็ตามนั้นเลยนะครับผมโอเควันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย